ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาล่อง ขี่เรือเล่น ขี่เรือเล่นในแม่น้ำ สิข้ามหยัง สิข้ามแม่น้ำ สิไปนา อากาศดีดี ลมเย็นสบาย พู้นสะดุ้ง เขาเจ้าสะดุ้งหาปลา น้ำคือสีขุ่นเด้อฮะ พายดีๆ เด้อ ใช้ระยะเวลา 1 นาทีในการข้ามแม่น้ำ แม่น้ำน้อยๆ จ้า เป็นแม่น้ำที่แยกออกมาจากแม่น้ำชี อันนี้แม่น้ำยัง เบิ่งติละน้ำบกคักหลาย น้ำเหลือหน่อยๆ หนึ่งนี่ ต้นไม้ถล่มลงหมดละ ข้างตะฝั่ง มื้อนี้สิพามาเที่ยวนา มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนา โอ้ย คือดึกดักดึกดักอยู่แท้ ฮอดฝั่งแล้ว